เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเสริมแกร่งให้กับไอเทมหรือการตีบวกนั่นเอง ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้หรือเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ โดยไอเทมที่เราตีบวกได้จะมีตั้งแต่อาวุธ หมวก เสื้อ โล่ ผ้าคลุม รองเท้า รวมถึงไอเทม Shadow ต่างๆด้วยนะครับ โดยไอเทมที่เราต้องใช้ในการตีบวกอาวุธและชุดเกราะจะมีประมาณนี้เลยครับ Elunium ใช้สำหรับการตีบวกให้กับชุดเกราะ หา drop ได้จาก monster ต่างๆ Oridecon ใช้สำหรับการตีบวกให้กับอาวุธเลเวลสาม หา drop ได้จาก monster ต่างๆ เช่นกัน Enriched Elunium ใช้สำหรับตีบวกให้กับชุดเกราะ แต่ความพิเศษคือจะเพิ่มโอกาสสำเร็จมากกว่า Elunium ปกติ สามารถหาได้จากอีเวนต์ต่างๆ ที่เซิร์ฟเวอร์ได้จัดไว้นะครับ Enriched Oridecon ใช้สำหรับตีบวกให้กับอาวุธเลเวลสาม ความพิเศษคือจะเพิ่มโอกาสสำเร็จมากกว่า Oridecon ปกติ และไอเทมอีกชิ้นหนึ่ง Blacksmith Blessing จะเป็นไอเทมเสริมที่เมื่อเราใช้งาน เวลาตีบวกพลาดไอเทมจะไม่สูญหายไป และยังคงค่าตีบวกเท่าเดิม โดยเมื่อยิ่งค่าตีบวกเยอะจะต้องใช้ Blacksmith Blessing จำนวนเยอะตามไปด้วยนะครับ โดยเราสามารถหาได้จากอีเวนต์ต่างๆ ภายในเซิร์ฟเวอร์ สำหรับอาวุธเลเวลหนึ่งจะใช้วัตถุดิบเป็นฟาคอน สำหรับอาวุธเลเวลสองจะใช้วัตถุดิบเป็นเอมเวเลตาคอน ทั้งสองชิ้นนี้สามารถหาซื้อได้จากร้านตีบวกอาวุธเลย โดยสถานที่ที่เราจะสามารถตีบวกอาวุธและชุดเกราะได้ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปทั่งตีเลตตามเมืองต่างๆเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราคุยกับ เอ พี ซี ฮอเกเฮน จะมีหน้าต่างอัปเกรดเด้งขึ้นมานะครับ ในจุดนี้ให้เรานำอาวุธหรือชุดเกราะที่เราต้องการจะตีบวกลากมาวางไว้ได้เลยครับ จากนั้นเลือกไอเทมวัตถุดิบที่ต้องการจะตีบวก โดย Elunium จะมีโอกาสสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขึ้นบวกหนึ่งไปจนถึงบวกสี่ ในส่วนของไอเทมวัตถุดิบ Enriched Elunium จะมีโอกาสสำเร็จอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บวกหนึ่งไปจนถึงบวกสี่ และโอกาสสำเร็จจะน้อยลงตามค่าบวกที่สูงขึ้น และในส่วนของอาวุธจะใช้เป็น Oridecon และ Enriched Oridecon เป็นวัตถุดิบในการตีบวกอาวุธ ในส่วนของ Blacksmith Blessing เมื่อเรากดใช้งานไอเทมที่เราได้ทำการตีบวก ถ้าหากพลาดไอเทมชิ้นนั้นจะไม่สลายไป และค่าบวกจะยังคงเดิมอยู่ โดยเราจะเสีย Blacksmith Blessing เยอะขึ้นตามจำนวนค่าบวกที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน ขั้นตอนนี้ผมจะลองตีบวกอาวุธและชุดเกราะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ Damage ที่ได้จากการตีบวกแต่ละเลเวลของอาวุธ อาวุธเลเวลหนึ่งจะบวกสอง เอ ที เค ทุกๆการตีบวก อาวุธเลเวลสองจะบวกสาม เอ ที เค ทุกๆการตีบวก อาวุธเลเวลสามจะบวกห้า เอ ที เค ทุกๆการตีบวก และอาวุธเลเวลสี่จะบวกเจ็ด เอ ที เค ทุกๆการตีบวก ในส่วนของชุดเกราะตั้งแต่บวกหนึ่งถึงบวกสี่จะบวกพลังป้องกันหนึ่งหน่วยทุกๆการตีบวก และบวกสองหน่วยตั้งแต่บวกห้าขึ้นไป เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ